ในปีแรกของการปลูกอ้อยนะครับผมเมื่อเราตัดขายเนี่ย เราหักต้นทุนที่เราปลูกเนี่ยแทบจะหมดเลยนะครับผมบางคนนี่คือแทบไม่เหลือกำไรเลยนะฮะในปีแรก ส่วนกำไรจริงๆในการปลูกอ้อยเนี่ยมันจะอยู่ในช่วง ปีที่สองกับปีที่สามนะครับผมเพราะว่าการที่เราปลูกอ้อยหนึ่งครั้งเนี่ยมันอยู่ได้หลายปีใช่ไหมมันอยู่ได้สามปีสี่ปี บางคนก็เอาไว้ได้ห้าปีหกปีเลย ถ้าเกิดเขามีแหล่งน้ำแบบสูบน้ำใส่นะฮะ กำไร มันจะได้ในช่วง ปีที่สองขึ้นไปนะครับผม เพราะฉะนั้น หลายคนอาจจะมองว่าการปลูกอ้อยเนี่ย มันใช้ทุนเยอะ อันนี้ยอมรับว่าการปลูกอ้อยใช้ทุนเยอะก็จริง แต่ เราปลูกแค่ครั้งเดียว แล้วปีต่อไปเราไม่ต้องปลูกใหม่ ต้นทุนในปีที่สองหรือปีต่อๆไปเนี่ย มันจะใช้ไม่ค่อยเยอะนะครับผม มันถึงจะมีเหลือเป็นกำไรในปีต่อๆไปนะครับผม เวลาที่เราปลูกอ้อยเนี่ย เราจะต้องคิดให้เยอะเลยว่า เมื่อเราปลูกอ้อยแล้วเนี่ย พื้นที่ในการปลูกอ้อยของเราตรงเนี้ย มันจะทำให้อ้อยของเราเนี่ยอยู่รอดได้กี่ปีนะครับผม บางคนปลูกอ้อยแล้วขาดทุนก็คือปลูกอ้อยได้แค่ หนึ่งถึงสอง ปีนะครับผม ถ้า หนึ่งถึงสอง ปีเนี่ย แล้วในปีที่สามเนี่ยอ้อยตาย อ้อยไม่ขึ้น หน่อไม่ขึ้นเนี่ย อันนี้คือขาดทุนแน่นอนนะครับผม บางคนโชคร้าย พื้นที่ ไม่เหมาะที่จะปลูกอ้อย แล้วไปปลูกอ้อยจะได้แค่ปีแรกปีเดียวนะครับผม ปีที่สองตัดปุ๊บ อ้อยไม่ขึ้นเลย อันนี้ขาดทุนแน่นอนนะครับผม ต้องระวังให้ดีนะฮะ การปลูกอ้อยมันลงทุนเยอะ เราต้องมองให้ออกว่า อ้อยที่เราปลูกเนี่ย มันจะอยู่ได้เกินสามปีไหมนะครับผม หรือว่าถ้ามันอยู่จนครบสามปีอ่ะ อันนี้คือยังพอยังพอได้กำไร แต่ถ้ามันอยู่ได้แค่ หนึ่งถึงสอง ปี อันนี้แนะนำว่า ไม่ควรปลูกอ้อยนะครับผม เพราะว่า เมื่อหักลบกบต้นทุนแล้วเนี่ย มันจะกลายเป็นว่าเราไม่เหลืออะไรเลย เราจะเหนื่อยฟรีนะครับผมครับ พบกับพี่โตอีกแล้วนะครับ ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้มีเวลาลงคลิป ให้ทุกคนได้ดูนะครับผม เพราะว่ามัวแต่ เร่งขุดมันสำปะหลังอยู่นะครับผม วันนี้ก็พอได้หยุดงานนะครับผม เพราะว่าเป็นช่วงเทศกาลตรุษจีนนะฮะ เมื่อเช้านี้ก็ไป ทำบุญปิดทองฝังลูกนิมิตมานะครับผม กลับมาก็ รีบมาทำคลิปให้ทุกคนได้ฟังก่อนนะครับ แล้วก็มีเพื่อนใน YouTube ท่านหนึ่งนะครับผมคอมเมนต์เข้ามา บอกพี่โตว่ากำลังจะตัดสินใจปลูกอ้อย สามสิบ ไร่ อยากรู้วิธีการดูแล แล้วก็ค่าใช้จ่ายเพื่อที่จะได้เตรียมทุนเอาไว้ ว่าจะต้องใช้เงินเท่าไหร่นะครับผม ก็ถามมาเป็นข้อๆเลยนะครับ เดี๋ยวพี่โตจะตอบคำถามแต่ละข้อแต่ละข้อให้ฟังนะครับผม เริ่มจากคำถามข้อที่หนึ่ง หลังปลูกอ้อยแล้ว เราต้องใส่ปุ๋ยบำรุงกี่ครั้ง คำตอบก็คือเราจะใส่ปุ๋ยบำรุงอยู่ที่ สองถึงสาม ครั้งนะครับผม ยกตัวอย่างเช่น ถ้าตอนที่เราปลูกอ้อยเนี่ย เราไม่ได้ใส่ปุ๋ยรองพื้นนะครับผม เราจะต้องใส่ปุ๋ยทั้งหมด สาม ครั้ง นั่นก็คือครั้งที่หนึ่ง นับเป็นปุ๋ยรองพื้น ครั้งที่สอง เราจะใส่ตอนอ้อยแตกกอ ก็จะอยู่ในช่วงอายุ สองถึงสาม เดือนนะครับผม แล้วก็ครั้งที่สามเนี่ย เราจะใส่ในช่วงที่อ้อยเป็นลำแล้วนะครับผม หรือว่าอ้อยย่างป้องแล้วนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราใส่ปุ๋ยรองพื้นแล้วเนี่ย เราก็ใส่แค่สองครั้งพอนะครับผม ครั้งที่หนึ่งเนี่ยเราก็จะใส่ช่วงอ้อยกำลังแตกกอ ช่วงอายุประมาณ สองถึงสาม เดือนนะครับ แล้วก็ ช่วงที่สองเนี่ย เราก็จะใส่ใน ช่วงที่อ้อยเนี่ยมีลำแล้วนะครับผมถามข้อที่สองนะครับผมการฉีดยาฆ่าหญ้าเราจะต้องฉีดทั้งหมดกี่รอบถ้าเรื่องการฉีดยาฆ่าหญ้านะครับผมเราจะกำหนดว่าจะฉีดทั้งหมดกี่รอบเนี่ยอันนี้มันกำหนดไม่ได้นะครับผม มันต้องดูที่หญ้าเป็นหลักบางแปลงฉีดแค่ สองถึงสาม รอบก็พอแต่บางแปลงนะครับผมถ้าหญ้าขึ้นเยอะหญ้าเยอะเราก็ต้องฉีดเพิ่มหลายๆรอบนะครับผมแต่ที่สำคัญที่สุดก็คือเราควรฉีดยาคุมนะครับผมหลังจากที่เราปลูกอ้อยเสร็จเนี่ยเราควรฉีดยาคุมหญ้าดีที่สุดนะครับเพราะว่า เมื่อเราฉีดยาคุมหญ้าแล้วนะครับผมอ้อยเนี่ยเขาจะมีเวลาในการเจริญเติบโต ในช่วงที่อ้อยเล็กๆเนี่ย มันจะไม่มีหญ้ามาแย่งอาหารนะครับผมอ้อยมันก็จะโตไวนะครับคำถามข้อที่สามนะครับผมรดน้ำยังไงคำตอบข้อนี้นะครับผมวิธีรดน้ำอ้อยเนี่ยมีทั้งหมดสามวิธี วิธีที่หนึ่งก็คือให้เรารอน้ำฝนนะครับ วิธีที่สอง วางสายน้ำหยดวิธีที่สามให้เราเอารถไถนะครับคูดดินให้เป็นร่องแล้วก็สูบน้ำใส่ปล่อยตามร่องอ้อยนะครับคำถามข้อที่สี่ใช้เวลาปลูกอ้อยกี่เดือนถึงจะตัดขายได้ ถ้าเป็นคำถามข้อนี้นะครับผมอ้อยเนี่ย เราปลูกประมาณแปดเดือนขึ้นไปก็สามารถตัดขายเข้าโรงงานได้แล้วนะครับผมยกตัวอย่างเช่นเรา เริ่มปลูกอ้อยได้ตั้งแต่เดือนพฤศจิกาปีหกเจ็ด ไปจนถึงเดือนมิถุนาปีหกแปดถ้าเกินเดือนมิถุนาปีหกแปดเนี่ย เราก็ยังปลูกอ้อยได้อยู่แต่ว่าอ้อยที่เราได้เนี่ย ลำมันจะเตี้ยแล้วก็มันจะไม่ค่อยได้น้ำหนักจะไม่ค่อยมีความหวานนะครับผมคำถามข้อที่ห้านะครับ ค่ารถตัดอ้อยไร่ละกี่บาทหรือว่าคิดเป็นตันคำตอบก็คือค่ารถตัดอ้อยเขาคิดเป็นตันนะครับ ทางโรงงานเขาจะให้รถมาตัดนะครับผมแต่ว่ามันจะมีอยู่สองแบบนะครับผมนั่นก็คือทางโรงงานเขาจะให้รถเรามาตัด แล้วจะให้ชาวไร่เนี่ยเติมน้ำมันเอง กับทางโรงงานจะเติมน้ำมันให้ แล้วก็มาคิดกับชาวไร่ในราคาเต็มนะครับผม ถ้า ทางโรงงานให้ชาวไร่เติมน้ำมันเองเนี่ย ทางโรงงานจะคิดค่าตัดอยู่ที่ตันละ หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าทางโรงงานเขาเติมน้ำมันให้เนี่ยอันนี้ราคามันก็จะแพงขึ้นนะครับผมแต่ถ้าเราใช้คนตัดเขาจะมีวิธีตัดอยู่สามแบบนะครับผมสามแบบสามราคาก็คือหนึ่ง ตัดเป็นมัด มัดละสิบลำในราคาบาทห้าสิบนะครับผมหรือว่าหนึ่งบาทห้าสิบสตางค์นะฮะแบบที่สองตัดเป็นกองกองละหนึ่งร้อยห้าสิบลำในราคาสิบบาทนะครับ แล้วก็แบบที่สามก็คือตัดเป็นตันตันละหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทนะครับอีกหนึ่งวิธีนะครับผมก็คือการเหมาอ้อยให้เท่าแก่ไปเลยนะฮะถ้าเราเหมาอ้อยให้เท่าแก่เนี่ย เท่าแก่เขาจะให้อยู่ที่ตันละ เก้าร้อยบาทนะครับผมก็คืออ้อยจะได้ราคาเท่าไหร่ความหวานเท่าไหร่ค่าใช้จ่ายเท่าไหร่เนี่ยอันนี้คือมันอยู่ที่เท่าแก่หมดเลยแต่ว่า เราจะได้จากเท่าแก่เนี่ย เก้าร้อยบาทนะครับผมแต่ว่าเก้าร้อยบาทนี่คือเราขายขาดเลยนะฮะเราจะไม่ได้เงินชดเชยนะครับผมอันนี้เขาเรียกว่าซื้อเหมานะฮะเรียกว่าซื้อซื้ออ้อยเหมา ตันละเก้าร้อยบาทนะครับผมคำถามข้อที่หกนะครับ ค่ารถเข็นอ้อยตันละเท่าไหร่ คำตอบก็คือ ตันละสองร้อยแปดสิบบาทนะครับผม แล้วก็ถ้าเราใช้ คนตัดเนี่ย เราจะต้องมีค่ารถคีบอีก ตันละหนึ่งร้อยบาทนะครับคำถามข้อที่เจ็ดนะครับผม ปลูกอ้อยหนึ่งไร่ได้ผลผลิตกี่ตันอันนี้ก็ตอบยากอีกเหมือนกันนะครับผมเพราะว่ามันอยู่ที่การดูแล แล้วก็บางแปลงเนี่ยมันจะได้มากได้น้อยนะครับผมแต่ว่าอ้อยที่ดีนะครับผมจะไม่ควรต่ำฝ่าไร่ละสิบตัน ถ้าอ้อยไร่ไหนหรือว่าแปลงไหนต่ำฝ่าไร่ละสิบตันอันนี้ถือว่าได้น้อยนะครับผมเสี่ยงกับการขาดทุนนะฮะถามข้อที่แปดนะครับผมเป็นคำถามสุดท้ายนะฮะถ้าปลูกอ้อยสามสิบไร่จะต้องใช้เงินทุนทั้งหมดเท่าไหร่คำตอบก็คือ การปลูกอ้อยเนี่ยถ้าเราคิดทั้งค่าพันธุ์อ้อยค่ารถไถ ค่าปลูกค่ารถไถปลูก ทุกสิ่งทุกอย่างเลยเนี่ยเฉพาะเอาเฉพาะหน้าปลูกนะครับผมเอาเฉพาะหน้าปลูกเนี่ยจะอยู่ที่ ไร่ละ ห้าพัน บาทนะครับผมถ้าสามสิบไร่ค่าใช้จ่ายเฉพาะหน้าปลูกเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทนะครับ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทไม่รวมกับค่ายาคุมไม่รวมค่ายาฆ่าหญ้าไม่รวมค่าปุ๋ยบำรุงนะครับผม แล้วก็ ไม่รวมค่าใช้จ่ายหน้าตัดนะครับผมเอาแค่เฉพาะ ช่วงที่เราเตรียมดินไถปลูกสามสิบไร่จะใช้เงินอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทนะครับผมให้ทุกคนคิดง่ายๆนะครับผมว่าการปลูกอ้อยเนี่ย ในปีแรกของการปลูกอ้อยนะครับผมเมื่อเราตัดขายเนี่ย เราหักต้นทุนที่เราปลูกเนี่ยแทบจะหมดเลยนะครับผมบางคนนี่คือแทบไม่เหลือกำไรเลยนะฮะในปีแรกส่วนกำไรจริงๆในการปลูกอ้อยเนี่ยมันจะอยู่ในช่วง ปีที่สองกับปีที่สามนะครับผมเพราะว่าการที่เราปลูกอ้อยหนึ่งครั้งเนี่ยมันอยู่ได้หลายปีใช่ไหมมันอยู่ได้สามปีสี่ปีบางคนก็เอาไว้ได้ห้าปีหกปีเลยถ้าเกิดเขามีแหล่งน้ำแบบสูบน้ำใส่นะฮะ กำไร มันจะได้ในช่วง ปีที่สองขึ้นไปนะครับผมเพราะฉะนั้น หลายคนอาจจะมองว่าการปลูกอ้อยเนี่ย มันใช้ทุนเยอะ อันนี้ยอมรับว่าการปลูกอ้อยใช้ทุนเยอะก็จริงแต่ เราปลูกแค่ครั้งเดียวแล้วปีต่อไปเราไม่ต้องปลูกใหม่เราก็แค่คูดร่องพรวนดินให้ปุ๋ยให้น้ำแค่นั้นเองดูแลต่อไปนะครับผมต้นทุนในปีที่สองหรือปีต่อๆไปเนี่ย มันจะใช้ไม่ค่อยเยอะนะครับผมมันถึงจะมีเหลือเป็นกำไรในปีต่อๆไปนะครับผมเวลาที่เราปลูกอ้อยเนี่ย เราจะต้องคิดให้เยอะเลยว่า เมื่อเราปลูกอ้อยแล้วเนี่ยพื้นที่ในการปลูกอ้อยของเราตรงเนี้ยมันจะทำให้อ้อยของเราเนี่ยอยู่รอดได้กี่ปีนะครับผมบางคนปลูกอ้อยแล้วขาดทุนก็คือ ปลูกอ้อยได้แค่ หนึ่งถึงสอง ปีนะครับผมถ้า หนึ่งถึงสอง ปีเนี่ย แล้วในปีที่สามเนี่ยอ้อยตาย อ้อยไม่ขึ้นหน่อไม่ขึ้นเนี่ย อันนี้คือขาดทุนแน่นอนนะครับผม บางคนโชคร้าย พื้นที่ไม่เหมาะที่จะปลูกอ้อย แล้วไปปลูกอ้อยจะได้แค่ปีแรกปีเดียวนะครับผม ปีที่สองตัดปุ๊บอ้อยไม่ขึ้นเลย อันนี้ขาดทุนแน่นอนนะครับผม ต้องระวังให้ดีนะฮะ การปลูกอ้อยมันลงทุนเยอะ เราต้องมองให้ออกว่า อ้อยที่เราปลูกเนี่ย มันจะอยู่ได้เกินสามปีไหมนะครับผม เรียกว่าถ้ามันอยู่จนครบสามปีอ่ะ อันนี้คือยังพอยังพอได้กำไร แต่ถ้ามันอยู่ได้แค่ หนึ่งถึงสอง ปี อันนี้แนะนำว่า ไม่ควรปลูกอ้อยนะครับผม เพราะว่า เมื่อหักลบกบต้นทุนแล้วเนี่ย มันจะกลายเป็นว่าเราไม่เหลืออะไรเลย เราจะเหนื่อยฟรีนะครับผมหวังว่าคลิปนี้น่าจะพอมีประโยชน์กับเพื่อนๆบ้างไม่มากก็น้อยนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ช่วยกดติดตามกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่โตด้วยนะครับ สวัสดีครับ